Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one.
เอ่ออย่างแรกเลยนะคะคือดีใจมากนะคะดีใจมากดีใจที่เอ่อหลังจากเรามีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งยิ่งใหญ่นะคะซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาเอ่อ เป็นสัปดาห์นะคะ เอ่อ แต่เราสามารถทำได้ในวันนี้เนี่ย บอกตรงว่าอยากร้องไห้ดีใจนะคะดีใจที่ที่นักนักฟุตบอลนักเตะเราทำได้นะคะแต่ภายใต้การเชียร์ตลอดเก้าสิบกว่านาทีเนี่ยยอมรับว่าอึดอัดนะคะกดดันมากเพราะว่า คือไม่เคยเชียร์บอลเครียดขนาดนี้ก่อนมาก่อนเลยคือเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเราเพียงแต่รู้ว่าเราชนะในบ้านแล้วพอเราไปเยือนเขา ด้วยความกดดันแล้วเรายันเสมอเขาในบ้านเราก็เข้ารอบแล้วแปดทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย อึดอัดอะค่ะเชียร์บอลไปอึดอัดมาก ค่ะแต่ก็วันนี้ก็ก็ดีใจนะคะดีใจที่เอ่อ ที่โค้ชสกอตนะคะทำงานได้สำเร็จนะคะทำงานได้สำเร็จเพราะว่า หลายวันมานี้เขาก็ทำการบ้านอย่างหนักก็อยากจะขอบคุณโค้ชสกอตไว้ที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะขอบคุณแฟนบอลที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าแฟนบอลจากทีมอื่นๆนะคะที่มาช่วยเชียร์เราไม่ว่าจะเป็น บี จี ชลบุรีเมืองทองก็ยังมานะคะแล้วก็ยังมีปีศาจปูนะคะที่ได้เห็นสวมเสื้อจากทีมอื่นมาที่นั่งในสนามของเรานะคะก็มีแฟนบอลจากหลายๆสโมสรมาร่วมเชียร์ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่มาช่วยเชียร์เรานะคะแล้วก็มาเยือนสนามไอโมบายในวันนี้ก็อยากจะ ขอบคุณนะคะ
วันที่ สิบหก นี้แหละครับคุณต่ายคิดว่าเราจะต้อง ดำเนินการภายในภายใต้ภาวะการกดดันมากยิ่งขึ้นภายในทีมเราอย่างไรบ้าง ที่จะพบกับ บี ซี เทโรนะครับ
เอ่อส่วนตัวนะคะคิดว่าในไทยลีกแต่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ว่าแต่สบายๆนะคะ แต่คิดว่านักเตะแต่ไม่กดดันมากเท่ากับเกมนี้แต่คิดว่าโอเคค่ะแล้วก็เราก็มีตัวสำรองเยอะที่จะลงไปเปลี่ยนทดแทนแต่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
วันนี้กองเชียร์มีส่วนช่วยทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไหมครับ
อันนี้แต่ไม่ทราบเพราะแต่เป็นคนเชียร์แต่ไม่ได้ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ทุกคนเชียร์กันด้วยหัวใจจริงๆนะคะมาจากสิงคโปร์ก็มีมาจากมาเลเซียก็มีแล้วก็มาจากอินโดนีเซียก็มีค่ะที่ที่เจอกันนะคะแล้วก็มีจากญี่ปุ่นด้วยค่ะอาจารย์จากญี่ปุ่นมามาดูด้วยก็บอกกันก่อนเกมแล้วว่า ในสนามอ่ะเราช่วยนักเตะทำอะไรไม่ได้เลยเตะกับเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีแต่เสียงเรากับกำลังใจเท่านั้นที่เราจะทำให้ เกมวันนี้นักเตะวันนี้เก็บสามแต้มให้ได้ในบ้านก็บอกกองเชียร์ว่าอย่างนี้ค่ะก็ก็อยากจะแค่ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะที่วันนี้ มีแฟนบอลจากหลายสโมสรมาเชียร์กับเรามาร่วมเชียร์กับเรามีแฟนบอลจาก เดินทางมาจากหลายจังหวัดบางคนมาจากภาคใต้มาจากทุกภาคแทบทุกภาคเลยค่ะภาคเหนือก็มามามาช่วยให้กำลังใจเราในวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมากไปกว่าขอบคุณมากๆค่ะจากหัวใจค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจ พวกเราในวันนี้ เรารู้ดีครับว่าวันนี้เนี่ย เราไม่ได้เล่น เพียงเพื่อคำว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้น เราเล่น เพื่อคำว่าตัวแทนสโมสร ฟุตบอลอาชีพของประเทศไทย เรารู้ดีว่าเราเป็นรอง เรารู้ดีว่าความสามารถเฉพาะตัวและประสบการณ์เขาสูงกว่า แต่วันนี้ เราเล่นด้วยคำว่า ศรัทธา เล่นด้วยหัวใจเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราเล่นเนี่ย เราเล่นภายใต้ธงชาติไทย ซึ่งผมยืนยันว่าไม่มีธงชาติไม่มีธงอะไรในไทยพรีเมียร์ลีกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าธงชาติไทย แล้ววันนี้พวกเราทุกคนก็เล่นเพื่อธงผืนนี้ แมตช์ข้างหน้า เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะวันที่สิบหกเราต้องไปเล่นกับ บี อี ซี เทโรก่อนที่เราจะเดินทาง แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดผมสัญญากับแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนว่า เราจะเล่นสุดใจขาดดิ้นเราจะเล่นเต็มกำลังความสามารถเราจะเล่นจนขาดใจไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ขอแต่เพียงให้เราได้ทำหน้าที่ตัวแทนสโมสรไทย ให้เป็นที่ภูมิใจของพี่น้องชาวไทย แฟนบอลทุกคนขอบคุณมากครับ
BURIRAM United, we never die. BURIRAM United, we never die. We are the champion, we are the number one. BURIRAM United, we never die.